ก็สามารถนะฮะถ่าย รูปได้ นะครับ ลักษณะแบบนี้ซูมเข้าไปอย่างนี้นะฮะนี่ นะฮะ ซูมได้นะฮะ หลักการซูมก็ตามความถนัดของทุกๆคนนะครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับ ในลองของ iPhone นะฮะก็จะมีลักษณะ ซูมนะครับ1เท่า2เท่า5เท่า ลักษณะแบบนี้นะฮะก็เลื่อนเข้าไปลักษณะนี้ มือผมจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะฮะนี่ มือผม นะครับ หรือนะฮะหรือกด 0.5 1 เท่า 2 3 นะครับ ในลักษณะแบบนี้ นะครับ แต่ถ่ายจริงๆนะฮะ ถ่ายจริงๆเราควรที่จะปรับนะฮะในการซูมนะครับ ในระยะ1เท่า นะฮะ ลักษณะแบบนี้ นะครับ ลักษณะแบบนี้นี่คือการแพนภาพนะครับ อย่าไปซูมลักษณะแบบนี้นะครับ คนดูจะลายตานะครับจะลายตานะฮะค่อยๆซูมเข้าไปลักษณะ